พอกันทีสำหรับนักเตะเกียร์เดียว อยากสปีดเร็วขึ้น ต้องดู สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิปฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนสปีดในการวิ่งนะครับผมจะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความเร็วระดับเดียวนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะโดนวิจารณ์ว่าเป็นนักเตะที่มีสปีดแค่เกียร์เดียวนะครับผม ซึ่งจะทำให้สู้เนี่ยเขาจับทางเราได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีความเร็วระดับเดียวเนี่ยทำให้มันก็จะไปเนิบๆแบบนั้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมเนี่ยมีวิธีการเปลี่ยนสปีดความเร็วของเราเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็จะวิ่งในรูปแบบนี้นะครับ วิ่งนะครับเป็นลักษณะหกเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยครับวิ่งตรงไปโค้งออกนะครับโค้งออกโค้งออกโค้งออกนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะเริ่มจากการวิ่งระยะทางสามก้าวก่อนครับหนึ่ง สอง สามครับหนึ่ง สอง สามเบาครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่ครับผมเดี๋ยว speed นะครับผมแล้วก็ผ่อนก็ speed แล้วก็ผ่อนนะครับแล้วก็ speed แล้วก็ผ่อน speed แล้วก็ผ่อน speed แล้วก็ผ่อนนะครับผมเก้าหนึ่งสองสามเบานะครับหนึ่งสองสามเบา จากนั้นนะครับเราก็ทำการวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับมันคือการวิ่งเปลี่ยนสปีดที่ดีรูปแบบนึงเลยนะครับ แล้วพอตอนเราสามารถฝึกวิ่งในลักษณะสามก้าวนะครับแล้วเปลี่ยนทิศทางนะครับเปลี่ยนทิศทางให้เร็วๆได้แล้วนะครับผมเราจะเพิ่มระยะทางนะครับผมคือจากเราวิ่งแค่สามก้าวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสปีดนะครับระยะทางประมาณสิบเก้านะครับผมซึ่งลักษณะการวิ่งของเราเนี่ยก็จะกินพื้นที่นะครับเป็นลักษณะเต็มสนามเลยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นการวิ่งแล้วก็ผ่อนแล้วก็วิ่งแล้วก็ผ่อนนะครับมันเป็นการเปลี่ยนเกียร์สปีดการวิ่งของเรานะครับคือเราสามารถวิ่งเร็วแล้วก็ผ่อนเร็วแล้วก็ผ่อนการฝึกรูปแบบนี้มันทำให้เรารู้จังหวะการวิ่งของเรานะครับว่าว่าเราเนี่ยอันเนี้ยคือเราวิ่งสปีดอันเนี้ยคือผ่อนอันเนี้ยสปีดนั่นคือผ่อนถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เกียร์สปีดของเรานะครับแล้วเราเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในสนามนะครับรู้ว่าจังหวะไหนควรจะวิ่งเร็วและจังหวะไหนควรจะผ่อนนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เทคนิคการวิ่งแบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับเทคนิคการที่เราฝึกวิ่งตรงๆนะครับผมนะครับเพราะการฝึกรูปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกนะครับเปลี่ยนสปีดนะครับผมเปลี่ยนสปีดเป็น วงไปนะครับผมไม่เหมือนกับการที่เราเนี่ยฝึกวิ่งตรงๆนะครับผมฝึกวิ่งตรงๆเนี่ย มันก็เป็นการฝึกสปีดที่ดีแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะฝึกเปลี่ยนสปีดหรือว่าเปลี่ยนความเร็วของเราเนี่ยเราต้องฝึกการวิ่งนี่ลักษณะที่วิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็วิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุด วิ่งแล้วก็หยุดนะครับผมซึ่งรูปแบบการวิ่งเป็นวงกลมแบบนี้รับประกันนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถฝึกการวิ่งเปลี่ยนสปีดของเราแล้วเราเนี่ยจะไม่เป็นนักเตะวิ่งเกียร์เดียวอีกต่อไปนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ